พวกมันเป็นตะขาบที่มีนิสัยดุร้ายชอบที่จะกินสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง อาทิเช่นจิ้งจกตุ๊กแกนกรวมไปถึงสัตว์ขาป้องขนาดเล็กอื่นๆ แต่นั่นมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเกาะฟิลลิปเต็มไปด้วยรังนก มันจึงล่าและกินลูกนกหรือแม้แต่แม่นกได้ไม่ยากเย็น โดยที่จากสถิติแล้วพวกมันฆ่าและกินนกได้ถึงปีละประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ตัว แต่ทว่าพวกมันก็ยังกินสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังอื่นๆอีกด้วย ในฐานะที่เป็นนักล่าขนาดใหญ่ในทะเลนกทะเลมักจะนั่งอยู่ด้านบนสุดของห่วงโซ่อาหาร เราเคยเข้าใจว่าที่เกาะแห่งนี้นกทะเลไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ แต่จากการศึกษาใหม่ที่ตีพิมพ์ในวารสาร the american naturalist แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป เพราะว่ายังมีสัตว์ขาป้องที่กินเนื้ออื่นเป็นอาหาร พวกมันสามารถจัดการกับสัตว์ขนาดใหญ่กว่าได้ไม่ยาก อย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ตะขาบชนิดนี้สามารถโตได้มากถึง สามสิบ เซนติเมตร พวกมัน